รู้กันไหมว่าในอนาคตลูกของ Harley Quinn กับ Posion ivy จะกลายไปเป็นผู้นำกลุ่มต่อต้าน แล้วต้องสู้กับ robin เวอร์ชั่นตุ้ยนุ้ยพอรู้ว่ามีลูกเป็นผู้นำกู้โลก ฮาร์ลีย์ก็ทั้งซึ้งทั้งเหวอชมลูกว่าที่เก่งแบบนี้เป็นเพราะพวกเขาเลี้ยงมากับมือแน่ๆแต่แล้วความจริงสุดพีคก็ถูกเปิดเผยทั้งคู่ไม่ได้เลี้ยงเธอมาเลยสักนิดเพราะมัวแต่ทะเลาะกันตลอดเนทิลี่เลยต้องดูแลตัวเองมาตั้งแต่ยังเด็กแถมชื่อยังต้องตั้งเองตอนเข้าอนุบาลเพราะแม่ๆเถียงกันไม่จบว่าจะตั้งว่าอะไรดีเนทิลี่เลยหักหลังพ่อแม่ส่งพวกเธอไปให้ robin ที่กลายเป็นจอมเผด็จการอ้วนตุ้ยนุ้ยผู้สะสมฮีโร่และวายร้ายไว้ในน้ำแข็งเป็นคอลเลกชันแต่ก่อนที่ robin จะกดปุ่มแช่แข็งคิงเบบี้ลูกชายของ king shark ก็โผล่มาช่วยจนทั้งคู่หนีออกมาได้และได้บทเรียนสุดล้ำค่าการไม่คุยกันและแบ่งแยกชีวิตรักกับงานแบบสุดโต่งของทั้งคู่ทำให้อนาคตพังพินาศท้ายที่สุดคิงเบบี้ก็ส่งทั้งคู่กลับไปแก้ไขอดีตและเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีแต่พอสเฟียร์พากลับไปปี สองพันยี่สิบสาม ปรากฏว่าจิ้มพลาดกลับมาหลังวันกำหนดไปหกวันแล้วก็ต้องมายืนตาค้างมองโลกที่ล่มสลายไปแล้วแบบสดๆร้อนๆ